ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กำลังจะไปเปลี่ยนยาง Michelin City Extra นะ ขอบ สิบสอง หน้าหลัง Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ คือยางที่ใช้ปัจจุบันเป็นยี่ห้อ Pirelli Angel Scooter นะครับ ตัวนี้วิ่งมาประมาณ หกหมื่น กิโลละ เออ อันนี้คือยางเริ่มมีรอย ดอกหมดแล้ว เริ่มมีรอยแตกแล้ว ด้านหลังนะ อันนี้ล้อหลัง ส่วนล้อหน้าก็ ยังปกตินะ คือ คืออันนี้ทนมากเลย หกหมื่น กิโล ล้อหน้าไม่เคย ปะอะไรสักครั้งนะครับ ไม่เคยมี ตะปูหรือว่าอะไร รั่ว แต่ล้อหลังนี่สอง สองครั้งละ แล้วก็ใช้น้ำยา อุดรอยรั่วไปครั้งหนึ่ง โอเค เดี๋ยวถ่ายอีกทีตอนถึงร้านนะครับ อืม สำหรับใครที่ซื้อยางออนไลน์นะครับ จากร้าน Official Michelin ใน Lazada นะครับ เออ มีสามารถลงทะเบียนรับประกันได้นะครับ อายุยางโดยการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ในช่องทางออนไลน์ครับ แล้วก็ ระบบจะมีให้ลงทะเบียน ยาง รับประกัน หก ปีครับ ตามเงื่อนไขบริษัท โอเค ต่อไปก็มาดูหลังจากขับมาถึงบ้านนะครับ ยางหลังที่ได้เป็น ปี สัปดาห์ที่ สี่สิบ นะ ปี ยี่สิบสาม ส่วนยางหน้าได้เป็น ปี ยี่สิบสี่ นะครับ ปีนี้สัปดาห์ที่สอง ศูนย์สองทับยี่สิบสี่ โอเค มาดูลายกัน อันนี้ไม่แน่ใจว่าใส่ถูกหรือเปล่านะ คือมันเคยมีเคสที่ใส่ยางกลับด้านนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันมีผลต่อ พวกประสิทธิภาพในการรีดน้ำไหม โอเค นี่ก็เป็นสภาพยาง Pirelli Angel Scooter นะครับ เรามาดูกันว่ายางปีไหนที่เราใช้มา ทั้งหมด หกหมื่น กิโล อันนี้เป็น หนึ่งสองศูนย์ทับเจ็ดสิบขีดสิบสอง นะครับ ล้อหน้า ใช้มาตั้งแต่ คือยางอายุตั้งแต่ปี หกสาม นะ ปีสองศูนย์ สัปดาห์เดี๋ยวผมหา นี่ ปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ สิบสอง นะครับ ประมาณต้นปี ใช้ลากจนปี สองพันยี่สิบสี่ จนปัจจุบัน คือยางหน้าเนี่ย ดูสภาพนะ ไม่มี ไม่เคยรั่วเลย ไม่เคยปะ ใช้มา สี่ห้า ปี คือมันยังเป็นยางที่มันดีสุดใน คาสกูตเตอร์ สิบสอง นิ้วนะ คือตัวนี้ ใช้ดู หกหมื่น กิโลเนี่ย โอเค ไม่มีรีวิว ไม่มีสปอนอะไรทั้งสิ้น มาดูยางหลัง <coughs> ดูความแตกต่างยางหน้ากับยางหลังนะครับ คือ คนจะเห็นข้างในมัน ยางหน้าไม่มีแบบ คราบเขียวๆใช่ไหม แต่ยางหลังมันมีเพราะว่า ผมเคยปะแทงหนอนสองรอบไง แล้วมันเอาไม่อยู่ ก็เลยซื้อน้ำยาสเลม เป็นน้ำยาอุดรอยรั่วนะ มาใช้ มันมีอายุใช้งานอยู่ประมาณหกครึ่งปีอะ แล้วก็เสื่อมสภาพ จนต้องไปแทงอีกรอบ แทงหนอนอีกรอบ ดูนี่ อันนี้ หกหมื่นกิโลเหมือนกันนะ เปลี่ยนพร้อมกัน แต่ยางหลังมัน อันนี้เห็นชัดเลยว่ามีรอย มันขี่ไม่ได้ละ ต้องเปลี่ยน โอเค ก็เลยมาจบที่ มิชลินนะ คือตัวนี้สองตัวนี้ ผมได้มาช่วงโควิด ประมาณ สามพันห้าร้อย นะ ปัจจุบันประมาณ มันราคามันขึ้นไปอีกประมาณเหลือแบบ เกือบ สี่พัน สามพันแปดร้อย สามพันเก้าร้อย ละ ก็เลย อยากลองเปลี่ยนเป็น มิชลินดู อันนี้ซื้อออนไลน์มา ตกพันพันแปดรวมค่าเปลี่ยน สองพัน สองพันถ้วนนะ สองพันหนึ่งร้อย ไม่เกินนี้ มองว่าคุ้มครับ <coughs> อันนี้ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วด้วย ก็ประมาณนี้นะครับคลิป ขอบคุณที่รับชม